ทุกคนค่ะนี่คือสระว่ายน้ำที่หนูพูดไปเมื่อกี้ค่ะ ลงไปเลยนะคะลงเลยค่ะ
เอาเลยครับ
พาวพรีมแชนแนล
โอ้โหปลาหมึกตัวใหญ่เลย โอ้ปลาหมึกจ๋าตัวใหญ่เลย
น่ากินปลาหมึก ตอนนี้แรงมากเลยนะ
อ่าเข้าไปเลย เลย ไหนพี่พาวสาธิตวิธีใช้หน่อย
อันนี้นะคะให้เราเอาไว้ไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มาอย่างนี้อย่างนี้นะคะแล้วให้เราจับอย่างนี้นะคะจับ จับได้เลยค่ะ นี่ ถ้าจับมันจะหลุด
หนูจับหนูจับไอ้นั้นเลยบอร์ดบอร์ดเลยครับหนูจับบอร์ดเลยครับ
จับมันจะหลุด
ไม่โหลดจับบอร์ดเลยครับ
ไว้จับไว้จับไว้ไงจับไว้ไง
อามามิพาลูกว่ายน้ำเลยแล้ว
ไปมา แม่จับสองข้างไว้ก่อนเดี๋ยวแม่จับสองข้างให้มา
พี่พาไปสไลเดอร์ไป ไปสไลเดอร์มา มาเลย
ไปด้วย แต่หนูไม่มีแว่นตา
ไปเลย
หนูไม่มีแว่นตานะ
ไม่เป็นไรไปอย่าจับแขนนี้เลย
ไปเลย
ไป
ชื่อ
ข้างบน
ทุกคนค่ะเรามีสไลเดอร์รับด้วยนะคะที่นี่ค่ะ ขึ้นไปตรงนี้เลย
โอ้นั่นสไลเดอร์น้องพิมพ์
มันเป็นถ้ำไง
ไปเลย
ได้ไหม
โอเค มาเลยครับ ไปดูข้างบนหน่อย อ่าน้องพิมพ์ น้องพิมพ์มาขึ้นด้านนี้มาเลยลูก มาขึ้นขึ้นด้านนี้จะมีลอดมาทางนี้เลยลอดมาทางกลมๆเลย มาแล้วก็ไต่ขึ้นด้านบนครับ อ๋อขึ้นมาเลย
ได้ไหม
โอ้เก่งมากเลยตรงนี้มาเลยลูกมาเลย
สวัสดีค่ะวันคริสต์มาสโรงแรม วิ่ง เย้มา มาดีที่นี่แม่ วิ่ง ทุกคนค่ะเรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะ โอโซค่ะนี่นะคะก็คือห้องของเรานะคะห้องของเราสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่นะคะจะมารีวิวห้องน้ำก่อนนะคะห้องน้ำเราเนี่ยก็จะมีโถส้วมนะคะตรงตรงรอบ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 กระจกนะคะก็จะมีไฟนะคะสามารถเปิดปิดได้เลยนะคะแล้วก็มีมียาถูสบู่ด้วยให้ค่ะและนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ
นะแม่เขาลื่น
มีผ้าเช็ดตัวด้วยค่ะ
อันนั้นกันลื่น
ลองเปิดเข้าไปดูนะ เข้ามาเลยค่ะ
ไปห้องพักก่อนไหมคะ
นี่นะคะห้องน้ำนะคะมันกันลื่นด้วยนะคะจะเป็นปุ่ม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 ให้เราไม่ลื่นตอนอาบน้ำค่ะแล้วน้ำนี้นะคะก็จะเป็นสายนะคะเป็นฝักบัวค่ะและสามารถวางสบู่ที่เอามาเองได้ด้วยค่ะ
สุดยอดครับ
เดี๋ยวเราไปรีวิวห้องนอนอีกนะคะ
ภายในห้องนอนนี่มีกระจกห้องแต่งตัวนะครับ
ใช่ค่ะ
ไป
มีแก้วสีฟ้ากับแก้วสี
มีอะไรต้อนรับบ้างครับ
มีอาพีมพิมพ์ต้อนรับใหม่
กาแฟ
มี
มี
มีเป็นเหยือกกระติกน้ำ
กระติก
มีแบบเหยือกกระติกน้ำร้อน
ร้อน กระติกน้ำร้อนแล้วก็
มีกาแฟ
น้ำกาแฟ
มีช้อน
ตรงนี้ก็คือที่ต้อนรับนะคะ
มีแก้วสีขาวมีมีแก้วสีน้ำเงินฟ้า
ครับเก่งมากครับ
ค่ะ ไปดูห้อง
พ่อพ่อมาดูโรงแรมจับให้พ่อเลยนี่ไง
นี่ถ้าเราสั่งนะคะเขาจะมีไปต้อนรับด้วยค่ะ
มีจดหมายต้อนรับด้วยนะครับ
ค่ะ
มี
นี่นี่เป็นรูปค่ะ
จาก ผู้จัดการนะ
นี่เป็นคุกกี้ลูก
จากผู้จัดการเซ็น
นี่เป็นคุกกี้ลูกค่ะนี่เป็นลูก
ต้อนรับพวกเราเลยมีขนมคุกกี้มีส้มด้วย
มีขนมคุกกี้ด้วยโอ้ยคุกกี้ขิงขนมปังขิงหรือเปล่าแล้วก็มีส้มโอ้โหส้มฉ่ำมาก
แม่จะหาผลไม้เข้ามาแล้วแต่ว่าไม่ต้องรับ
ใช่
เรามาดูห้อง
มีทีวี
นี่
เลยโอ้ยมี
ด้วยค่ะ
welcome
ทีวี
welcome สันติสุขวิสุทธิสิริโอ้โหต้อนรับขนาดนี้เลย
โอ้โห
โอ
นั่นชื่อข้องป๊าป๊านะลูก
ใช่ค่ะ
โอเค
นี่ค่ะแล้ว
นี่ไงดูที่นอนก่อน
ที่นอน
ที่นอน
เราจะมีมันจะมีเป็นป้ายศิลปะโมเดลด้วยนะคะ
อ๋อเป็นรูปที่ไหนครับ
รูปจังหวัดภูเก็ตเป็นทะเลเป็นภูเขา
ทะเลภูเขา แล้วก็มีเรือด้วย
ที่นอน ถอดรองเท้า
นุ่มไหม
ที่นอนนะคะก่อนจะขึ้นนะคะถอดรองเท้าแล้วก็ตู้
ตู้ อามาสวัสดี Merry Christmas ทุกคนก่อนแล้วครับ
มาเลยมานั่งก่อน
Merry Christmas
เดี๋ยวก่อนค่ะมานั่งก่อนนะคะมานั่ง
Merry Christmas
เอามานั่งก่อนแล้วค่ะ อ่า สวัสด
สวัสีดีค่ะ Merry Christmas
ค่ะ Merry Christmas and Happy อะไร
Happy New Year
Happy New Year
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับเราก็จะไปเล่นน้ำกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เล่นน้ำด้วย
แล้วเราก็จะมีเขาก็จะมีโซฟาให้ด้วยนะคะ
อ่า
นี่มีพัดลมด้วยนะ
โอ้ย
ห้องเล็กๆแต่ก็
มีพัดลมด้วย
กว้างอยู่นะคะ
สวยงามมากครับ
นะคะ เดี๋ยว
โซฟานี่เป็นที่นอนของพีมนะ
ใช่ เป็นที่
<laughs> และก็ที่สำคัญโรงแรมมีอะไรครับ
มีตุ๊กตาแจกค่ะ
ตุ๊กตาต้อนรับด้วยนะให้เด็กๆทั้งสองตัวเลยเป็นตุ๊กตาอะไรรู้ไหม
ตุ๊กตาต้อนรับโอโซ
เป็นตัวอะไรครับ
ปลาหมึกค่
มือป้า
ปลาหมึก
ะ มีตั้งหลายสีเลยนะคะ มีทั้งสีเขียว สีม่วง สีชมพู สีฟ้า สีเหลืองค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวที่สระว่ายน้ำก็จะมีปลาหมึกตัวใหญ่ด้วยนะ
ใช่ ทุกคนค่ะมาดูสิคะ ตรงนี้จะเป็นจะเป็นเอ่อ
ระเบียง
ระเบียงค่ะ ระเบียงเป็นกระจกนะคะ เปิดยังไง กดลง เออใช่อืม เออ นี่ค่ะทุกคนมันจะเสียวๆหน่อยนะคะ มันก็จะมีไฟดวงเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มีที่ตากผ้าให้เราค่ะ แล้วก็มี ที่ที่หนูชอบที่สุดคือ ตรงนี้ค่ะไฮไลท์ของมันนะคะ ก็จะเป็นกระจกนะคะ มันจะมันแข็งแรงมากค่ะ ไม่แตกไม่พังนะคะ
ใช่ ป้องกันไม่ให้เด็กตกลงไปนะครับ
ใช่ค่ะเฮ้ยแต่มันก็เสียวหน่อยนะคะ มันทำ
โอ้ ด้านหลังนู่นมีสวนเด็กเล็กด้วยนะ ลูกดูสิ
ไหน
มองเห็นไหม พี่ปามองเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไป
มันจะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ
โอ้ แล้วก็มีอันนู้นด้วย มีสไลเดอร์ด้วย ไป
จ้ะ
แล้วก็มีสระว่ายน้ำค่ะ
ทุกคนคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สระว่ายน้ำนะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครอยากเห็นเลยนะคะ อยู่ตรงนี้เองดูเรียก
นี่
น่ารักนะคะ
อ่ะยืนตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ อ่ะยืนเลยค่ะ หันมาเลยค่ะ one two
เล่นด้วยนะคะให้ป๊าเล่นก่อน
อ่า เด็กๆนั่งรอก่อนนะคะ
นี่คืออะไรนะคะ
โต๊ะสนุกเกอร์
คือมันสกูตเตอร์นะคะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะเราต้องตีด้วยสีขาวนี้นะคะ
จีไม่มีชื่อว่า อันนี้
มันเป็นไม้นะคะ
อืม
แล้วเราต้องตี
อ่ามามี่เตรียมไม้มาเลย
แล้วเราต้องทำพวกนี้นะคะ ให้ตกลงไปในหลุมทุกหลุมเลยค่ะ
เคยเล่นไหมคะ
นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ หนึ่งสองสาม นี่
โอ๊ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยว อย่างนี้ อ่ะ
โอ้
อ่ะ
เดี๋ยวเอาเข้าไปสองลูก
โอ้ ป๊าป๊าแม่นมากเลยค่ะ
สอง
ยังไง
อยากเล่นมาก
โอ้ เอาละหนึ่งสอง
หนึ่งครั้งหนึ่งลูก
โอ้ได้เลยเหรอ
ได้เลย สีส้มนั่นนะ
เออ
สองครั้งหนึ่งลูก
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ
นี่บรรยากาศห้องอาหารนะครับ
จะมีห้องอาหารแล้วห้องแอร์แล้วก็ด้านห้องแอร์
กาแฟสดด้วย
นี่ก็จะเป็น นมปังปิ้งครัวซองแล้วก็แล้วก็คัพเค้กค่ะกับแยมนะคะ
โอ้โห อากาศดีมากเลย
แล้วก็ลูกอมนะคะ
Good Good morning พรีม
ตึกมันยิง
อันนี้ไม่ใช่ลูกอมนะครับ อันนี้เนยนะครับ
อือหือ
เดี๋ยวอาหารเซตของเรายังมาไม่ถึงนะครับ
ลูกอมมันเหมือนเนยค่ะ ทำเป็น
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ
เป็นถุงลูกอม
เมื่อคืนก็เอ่อ Happy Merry Christmas ไปแล้วนะคะ วันนี้ตอนเช้าตื่นเช้ามาก็มารับ breakfast กันนะคะ นี่ค่ะ กาแฟค่ะ มีความสุขมากๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
เออ
ทุกคนอาหารบุฟเฟ่มาแล้วนะจ๊ะ หนูสั่งเป็นไข่ดาวไส้กรอกแล้วก็มันฝรั่ง
ของแม่สลัดค่ะ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยต้องกินผัก <laughs>